ใบเตย สุธีวันนะครับออกมาอัปเดตอาการแฟนหนุ่มของน้องชายครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรถล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็มีเลือดออกในสมอง หูแล้วก็กะโหลกแตกนะครับแล้วก็ได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งใบเตยนะครับก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้พี่ภูมิออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วค่ะแต่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ปาฏิหาริย์ที่ขอให้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราบ้างอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแบบไม่คาดคิดของพี่ภูมิตอนนี้ทางตำรวจสน.รัตนาธิเบศรได้สันนิษฐานว่ารถจักรยานยนต์ได้ล้มลงแต่ว่าทางใบเตยเนี่ยอยากเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพราะทางครอบครัวเรามีสันนิษฐานว่าบางทีพี่ภูมิอาจจะโดนรถชนหรือว่ารถเฉี่ยวชนในส่วนของตรงนี้ใบเตยขอใช้กระบอกเสียงฝากทางสน.และก็เทศกาลนนทบุรีรับเรื่องดูกล้องวงจรปิดให้ใบเตยด้วยนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยไม่ทราบและก็ไม่ได้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ภูมิในวันที่เกิดเหตุนั่นเองแล้วก็ถ้าพลเมืองดีคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พบเจอพี่ภูมิที่ริมถนนงามวงวานแล้วโทรแจ้งกู้ภัยให้ไปส่งพี่ภูมิที่โรงพยาบาลและทีมกู้ภัยที่มาส่งพี่ภูมิที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ารบกวนติดต่อครอบครัวเรามาด้วยนะคะทางครอบครัวใบเตยอยากขอบคุณและก็อยากรู้รายละเอียดตรงสถานที่อุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมากๆวงเล็บเลยนะคะเหตุเกิดเมื่อเวลาเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่สี่ตรงถนนงามวงวานนั่นเองทั้งนี้ครับสองวันที่ผ่านมาใบเตยและครอบครัวขอขอบคุณทีมแพทย์ผ่าตัดศัลยกรรมสมองของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ามากๆนะคะฝากช่วยพี่ชายหนูด้วยสุดท้ายนี้ใบเตยและครอบครัวขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งในและก็นอกวงการแฟนคลับที่ให้กำลังใจและก็ช่วยเหลือครอบครัวเราทุกช่องทางนะคะขอขอบคุณจริงๆค่ะตอนนี้รอแค่ปาฏิหาริย์ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราด้วย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ